โอ้ สวัสดียามเช้าครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลเบิดคืนเลยครับ เบิ่งดู น้ำไหลมาจากไส เมื่อคืนมา มันมืดครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของบ่อเกลือนะครับ บ่อเกลือ เป็นลำธาร นี่ เสียงเนี่ย เสียงน้ำไหลครับ ไหลเบิดคืนเลยนะฮะ ผมพักอยู่นี่ครับ เป็นกระโจมนะฮะ เห็นบ่ครับ เป็นคล้ายๆกับเต็นท์ยักษ์นี่แหละ มนต์เสน่ห์ของบ่อเกลือนะฮะ กะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะฮะ ข้ามดอยภูคามา กะสุดยอดเลยนะครับ เย็น อากาศเย็นเลยนะฮะ อากาศถือว่าเย็นอยู่ประมาณ 15-16 องศา ควันออกปากครับ เจ้าแดงน้อยของเรายังอยู่ครับ <laughs> โอ้ย เอามาจอดข้างที่พักเลยนะครับ ทางพุ้นคือถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่ เดี๋ยวจั่งใดนะครับ ผมอาบน้ำ <laughs> หนาวเลย ล้างหน้า แปรงฟันนะครับ กินข้าว อยู่นี่เขามีข้าวเช้าให้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปเบิ่งบ่อเกลือนะครับ ไปเบิ่งบ่อเกลือ มาที่อำเภอ มาที่บ่อเกลือนี้ต้องไปเบิ่งบ่อเกลือครับ บ่อเกลือเก่าแก่มากๆนะครับ ไปเบิ่งดูนะ ตรงนี้ละมั้งครับบ่อเกลือโบราณ800 ปี เอ้าบ่อเกลือโบราณ800 ปีครับ มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับกรรมวิธีการผลิตเกลือนะครับที่มีคุณภาพหมักบ่มแบบถือได้ว่าคล้ายๆกับไวน์ชั้นดีเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้วครับบ่อเกลือโบราณ800 ปี นี่มีคล้ายๆกับคันยกครับดึงขึ้นดึงลง ถือได้ว่า เป็นบ่อเกลือที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับสมัยตะกี้นี้พื้นที่แห่งนี้นะครับทางภาคเหนือนี้เกลือ คล้ายๆกับทองคำเลยนะครับ สมัยตะกี้เด้อเกลือคล้ายกับทองคำเพราะว่าห่างไกลจากทะเลมากเลยนะครับมาเบิ่ง มาดู มาเบิ่งสิ สวัสดีครับ นี่มันเป็นน้ำเค็มเหรอฮะที่ดึงขึ้นมา
อืม
เป็นน้ำเค็มกะ
อืม
โอ้ น้ำเค็มเอาขึ้นมาเอาไปต้ม อีกเทื่อนึง แต่เอาตากแดดนี่ไม่ได้ใช่ไหม บ่ได้กะ ต้มเนาะ
ต้มอย่างเดียว
โอ้ มันเป็นคล้ายๆกับน้ำเนาะมันเป็นน้ำครับอยู่ใต้แต่มันกินทำไมมันเป็น กินมันจะคล้ายๆกับ น้ำบาดาลเลย <laughs> กินขี้ตมเนาะ กินขี้ตม ลุงแกก็เป็น นี่แหละครับ พนักงานดึงน้ำจากไตรพิภพขึ้นมานะครับด้วยการแบบโบราณเลยนะครับนี่ครับใช้ ไม้ไผ่ก้านเดียว ดึงลงมาแบบโบราณโบราณ นี่คือโรงงานต้มเกลือ ต้มเกลือโบราณนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีกาเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนอันนี้เกลือได้จากที่นี่เลยเนาะ
ครับ
ได้จากที่นี่เลยทำยังไงคุณลุง บอกหน่อย
เอาน้ำเนี่ยที่
เอาน้ำมา
น้ำมาต้ม
ตักเทลงนี่กะ
เทตรงนี้ก่อน
เทลงนี่ อู้ เดือดเดือดเลยครับ
เทตรงนี้ก่อน
เทลงนี่เอามาเทลงนี่กะ
ครับมาเทตรงนี้ก่อนพักไว้นี่
พักเพื่ออะไรเพื่ออย่าง
ก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วสะเด็ด
โอ้ ให้มันสะเด็ด
แล้วก็เก็บนี้มาตักนี่ออกแล้วก็มา
แล้วก็สะเด็ดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้
เติมตรงนี้ ครับ
แล้วก็ต้มต้มต้มไป
ต้ม ไป6-7 ชั่วโมง
โอ้ต้มไป
ครับ
6-7 ชั่วโมง
ชั่วโมงจะเป็นเกลืออย่างนี้
กา โอ้นี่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 อู้ขาวเลยกา
นี่นะยุงมันเก็ บตรงนี้แหละ
โอ้
นี่ที่เก็บ
ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ครับหลายขั้นตอน
โอ้หลายขั้นตอน
ตักขึ้นมาจาก
คุณลุงต้มมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมเพิ่งจะต้มมา
10-20 ปี
ครับ20 ปีแต่ก่อนจะ
ไม่ธรรมดาละ <laughs> นี่ครับก็จะต้มเรื่อยๆครับก็จะมีเตาแบบเก่าๆเลยเนาะเตานี่แบบ โอ้นี่นี่นี่
เตาดิน
เตาดินเก่าๆเลย
เหนียวเลย
เหนียวเลยเนาะ
ต้ม
ต้มมีอยู่2หม้อ แล้วก็ต้มโชว์ด้วย
ครับ
แล้วก็ต้มขายด้วย แต่ความเป็นจริงก็คือต้มขายแหละนะครับ
ครับ
สร้างงานสร้างรายได้มีรายได้ด้วยช่วงปีใหม่นี้กอบโกยเอา ได้กี่แสน
ก็มันก็ ชื่อ
<laughs> ได้อยู่เนาะพอได้อยู่เนาะพอได้อยู่
ชื่อฟืนน่ะขายเกลือก็ชื่อฟืน
อ่ะ โอ้หนัก หนักนั่งฟืนเนาะ
ครับ หนักฟืน
ฟืน ราคาแพงนะครับ
แพงก็ได้ร้อยละ30
โอ้ นี่ครับ ในอดีตเนาะคุณลุง
ก็
ในอดีตหลายๆร้อยปีก่อนเกลือ คือทองคำ
ทองคำขาว
ทองคำขาวเขาเรียกอะทองคำขาวมีค่า
ถ้า ไป
กว่าทองด้วยซ้ำอะนะฮะเขาบอกว่าทองคำขาวเพราะว่า อยู่ไกลเนาะอยู่ไกลจากทะเลเนาะ
ไก่ ครับ
ก็เลย หาเกลือ มากินบ่ได้เนาะ
ได้ต้องต้ม
บ่ได้ก็ต้องต้มมาที่นี่ บ่อเกลือนะครับอันนี้เป็นอำเภอบ่อเกลือเนาะคุณลุงเนาะ
เกลือครับ
บ่อเกลือนะครับมีที่นี่ที่เดียวในสมัยแต่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายแล้วเข้าเซเว่นก็เจอเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวมาดูเบื้องเตานี้ครับ มันตกสะเก็ดเลยฮะนี่อันนี้เพิ่งเอาลงนะคุณลุงนะ
ครับ
เพิ่งจะเอาลง
ออกเพิ่งจะตักออก
เพิ่งจะตักออกนี่ครับ โอ้สี
ได้6-7 ชั่วโมงแล้วก็ตักออกอย่างนี้
สวยเนาะ มันเค็มก็
เห็น
ว้า <laughs> เค็มแต่
จับจิ้ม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 
แล้ว มาจิ้มจิ้มเหมือนกัน มาถึงที่แล้ว ก็ต้องจิ้มเหมือนกัน มันลำนะมันออกหวาน มันไม่แบบ มันบ่แบบเค็มแบบแห้งๆนะอันนี้มันเค็มแบบละมุน เค็มแบบละมุนเค็มพอดีพอดี
เป็นลำเป็นลำ
บ่แม่นว่าเค็มแบบแรงๆไม่ใช่ครับแต่นี่เค็มแบบละมุนแล้วก็มีกลิ่นหอม เดี๋ยวจื้อกลับไปฝาก <laughs> ซื้อกลับไปฝากนะครับกะมาถึงบ่อต้มเกลือผมมาจากนู่นครับสกลนคร
เป็นคน
เคยไปกะ บ่เคย
แล้วก็เคยไป
<laughs> ไปจะกั้งกะ
ครับสมมติครับ
นี่แหละครับบ่อต้มเกลือนะครับอำเภอบ่อเกลือมีกี่ที่ครับคุณลุงครับ
มีสองบ่อครับในหมู่บ้านบ่อนึง
มี อ๋ออยู่ตรงไหนครับ
เลยไปที่ไป200 กว่าเมตร
อ๋อ200 เมตรอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
โอเค
รถจะจอดนั่นแหละเยอะ
เดี๋ยว ไปเบื้องอีกบ่อหนึ่งครับเดี๋ยวไปเบื้องอีกบ่อหนึ่งคุณลุงชื่ออย่างกะ
มาครับ
ลุงมานะฮะลุงมาที่บ่อเกลืออันนี้เขาเรียกว่าบ่อเกลืออะไรบ่อเกลือหลวง
บ่อเกลือหลวง
บ่อเกลือหลวงมาที่บ่อเกลือหลวงนะครับจะเห็นลุงเขาตักอย่างนี้อยู่ ตึกตักตึกตักอยู่ มาหาลุงมาได้ครับลุงมาร้านแรกเลย มีของอ่ะมีอะไรมั่งเดี๋ยวผมมาดูก่อน
มีสปาขัดผิว
เกล็ดสปาขัดผิวเกลือสมุนไพร
แช่เท้า
โอ้
มีดอกเกลือ
อันนี้อันหยังกันเนี่ย
นี่เป็นดอกอันนี้แหละ
ดอกมัน
ครับ
เอาไว้กิน
ครับ
นะ
ไปทำเขาไปทำเป็นสปาอย่างนั้นก็มาจากตัวนี้แหละ
อ๋อไปสปาถ้าส่วนมากเนาะเขาจะมาทำสปาเรื่องสปานี่ต้องให้คุณลุงครับคุณลุงจะเรื่องรู้เรื่องสปามากๆเลยนะฮะ
ครับเนี่ยอย่างนี้
โอเคครับ
ปลาขัดผิวมาจากดอกเกลือหมด
ครับผมมาจากบ่อเกลือเนาะ
ดอกเกลือ
เดี๋ยวมันยังมีอีกที่หนึ่งที่ผมต้องไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
นี่ที่
มาครับคุณลุงครับอุดหนุน
ครับ
สร้างงานสร้างรายได้นะครับมีรายได้นำนะครับมีเกลือสินเทาภูเขาของแท้เลยครับ800
ครับ
ปี
ผู้ไทด๊ำพาทัวร์ป่ะ
แมนครับโอ้มาหอดนี่ครับ
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ขยายฐานมาจากสกลนครครับผม
โอ้ขับคันนี้มาเหรอ
ขยายฐานหน่อย ขับคันนี้มาครับนี่ครับวิบากคันนู้นแหละแม่นแล้วครับแม่นแล้ว
คันแดงอะนะ โอ้ย
ครับฮ่ามาเรื่อยๆครับกะมาเจอ
นะฮะ
ที่บ้านเดียวกัน <laughs> ครับผม
มาคนเดียวเหรอมาคนเดียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผมไปอีกบ่อหนึ่งมีอีกบ่อหนึ่ง
ไปมายัง
ยังครับยังเดี๋
อ๋อเดี๋ยวผมก็ไปเหมือนกัน
ยวไปอีกบ่อหนึ่งไปครับไปอีกบ่อหนึ่งครับจังไหนได้มาแล้วก็ไปให้มันครบทุกบ่อก็ได้เกลือกลับบ้านน้ำครับ ชิมเบิ่งแล้วโอ้อร่อยมากเลยความจริง ถ้ารถบรรทุกได้หลายนี่ครับผมจะเอาไปหลายอยู่ครับ ปะ เดินทางไปอีกบ่อหนึ่งครับครับออกจากบ่อเมื่อกี้มาเดี๋ยวไปอีกบ่อไกลๆครับ โอ้อันนี้กับบ่อหนึ่งบ่เนี่ย อันนี้ก็เกลือคือกันเนี่ย บ่อเกลือ ไหนอ่ะใส่หรอครับวะ อ่ะจอดรถก่อนครับ ปะ ตัวนี้เป็นบ่อเกลืออีกมองหนึ่งครับ ชื่อว่าหยังกะบ่อเกลือตรงนี้
เจ้าบ่อเกลือหนึ่ง
บ่อเกลือหนึ่งเนาะ ขายอะหยังกะ
อันนี้
ขายอะหยังเอ้ยเปิดดูเปิดดู
เป็นจมูกข้าวสาลีเจ้า
จมูกข้าวสาลีโอ้ขายขนมกะ
ข้าวเหนียวดำถั่วกล้วย
ข้าวเหนียวดำอันนี้เม็ดข้าวสาลีเอาไปทำยังไงกิน
เอาไปต้มหรือว่าไปปลูกเป็นชา
ไปต้มเนาะขายห่อเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
50 บาท เดี๋ยวออกมายังจะมาอุดหนุนฝากรถด้วยเด้อ <laughs> ไปครับเข้าไปข้างในครับ บ่อเกลือหนึ่งครับบ่อเกลือหนึ่ง งดงามมากๆเลย นี่ไง นี่ครับ บ่อเกลือหนึ่ง โอ้ยครับกำลังซาวเลยครับนี่ กำลังซาวเลย อุ้ยหลบหลบหลบ มีร้าน coffee โบราณโบราณคลาสสิกคลาสสิก นี่ฮะบ่อเกลือหนึ่งนี่น่าจะ เก่าแก่เหมือนกันนะครับ เก่าแก่คือกันครับ ขาวเลยฮะนี่ อันนี้น่าจะเป็นหิมะนะเกล็ดหิมะ เขาห้ามเหยียบขึ้นครับ
ดูตรงบันไดเลยครับ
ได้ครับผมอ๋อตรงนี้ได้กะ อึ๊บเอ้าเขาบอกว่าขึ้นมาดูได้ โทษนะครับ โอ้ อุ้ยบ่อนี่มันเป็นไม้ครับบ่อนี้ บ่อนี่กับบ่อนู่นอันไหนเก่ากว่ากัน
นู่นครับ
อ๋อนู่นเก่ากว่า อันนี้ ก็800 ปีเหมือนกัน ตกลงก็ ซ้ำๆกันครับซ้ำๆกัน นี่ฮะกรรมวิธีการดึงขึ้นมานะครับนี่ฮะ ใช้ แบบโบราณโบราณ ตามบ่อเกลือโบราณนะครับ อึ๊บ
3 3 3
จุดตรงนี้นะครับคือน้ำม่างนะครับที่ผมไปเช่ารีสอร์ทบริเวณท่าลานะครับนอนอยู่เมื่อคืนนี่แหละก็จะมีสายน้ำม่างนี่แหละนะครับไหลผ่านลงไปข้างล่างงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงน้ำหลากผมว่าน้ำน่าจะไหลนะฮะ แล้วก็เห็นโอ้มีปลาด้วยปลาว่ายแหวก มีปลาด้วย สวยมาก ขอโทษครับ ไปเบิ้ง แต่ว่าสายน้ำนี่ก็งดงามมากๆในช่วงเวลาน้ำแห้งนะครับ ลุงกำลัง ตากอ๋อ อันที่มันเป็นเกล็ดนะ
ครับเป็นดอกเกลือ
ที่เป็นเกล็ดไปเอสสปานะ
ตัวครับตัวนี้จะเป็นดอกเกลือ
เป็นดอกเกลือ
ครับ
ทำสปากินก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะเอาไปสปามากกว่า
ครับกิน ส่วนมากตัวนี้ส่วนมากเขาจะไปกิน
อ๋อไปกินไง
แต่ ทำสปาเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวนี้
อ๋
มันจะมี
อตรงนี้กิน
ครับ
ถ้าสปาจะเป็นตัวนี้ครับสปาเนี่ยสปาจะเป็นตัวนี้ครับเดินขึ้นครับเดินขึ้นกันครับ เดี๋ยวมาเบิ้งวิธีการต้มนะฮะ แต่จากมืดๆนะจังน้อยนะครับวิธีการ กรรมวิธีการต้ม จะคล้ายๆกับบ่อแรกครับ
วัน
สวัสดีครับ
ต้ม2 วันต้ม2 วันตากแดด1 วันเป็น3
อ๋อด้านในเข้าไปดูได้ไหม
3 ครั้ง
โอ้
5 ชั่วโมง
ทำมาแต่นานแล้วเนาะหลายปีแล้วเนาะ
4 ถึง 5 ครับ นะครับตัวนู้นนะ แต่ตัวนี้จะทำยากหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าเกลือ
ดอกเกลือ
ดอกเกลือใช่ไหมครับแพงไหมอ่ะดอกเกลือ
ดอกเกลือนี่แพงครับโล300
โล300นะฮะโล300แล้วกินได้ไหมดอกเกลือ
ดอกเกลือกินอร่อย
กินอร่อยใช่ไหมแล้ว ไอ้ที่บอกว่าที่เขาไปทำสปานะมันโลเท่าไหร่
ทำสปาก็300เหมือนกัน
300เหมือนกันอ๋อเป็นโล300กรรมวิธีการทำนี้ขั้นตอนก็คือไฟต้องได้ใช่ไหมครับไฟได้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ต้องให้มืออาชีพนะครับ เอาละครับ บ่ออะไรเนาะตรงนี้เขาเรียกร้านอะไรอ่ะแนะนำร้านหน่อย มาบ่อเกลือหนึ่งนะ
ครับที่นี่ร้านปลาก้อน
ร้านป้าก้อนเอามาดูได้ตรงหลังน้ำตกครับ นี่มีสาวสวยๆนี่แหละครับคอยช่วยคุณพ่อเนาะคุณพ่ออยู่นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ก็คล้ายๆกับบ่อแรกเลยครับคล้ายๆกับบ่อแรก อายุ800ปีกว่านะฮะกับเป็นกรรมวิธีการผลิตกับคล้ายๆกันนะครับ เอาน้ำเกลือดึงขึ้นมาจากใต้บาดาลแล้วก็ เอาพักก่อนพักเสร็จก็ต้มนะฮะต้มเสร็จเมื่อตกตะกอนไฟแรงๆหน่อยก็จะเป็นเกลือนี่แหละครับเกลือที่เรากินนะฮะ
เกลือป่น
เกลือป่นเนาะเกลือป่น
ถ้าไฟเบาๆก็จะเป็นดอก
ไฟเบาๆจะเป็นดอกเกลือครับนี่ไฟเบาๆ ดอกเกลือนะ วะ เอาละครับได้เกลืออันนี้เป็นเกลือธรรมชาตินะครับ ที่ได้จากบ่อเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นดอกเกลือ
อธิบายให้ฟังหน่อยคืออะไรคะอันเนี้ยเขาทำอะไรได้มั่ง
ค่ะอันนี้คือดอกเกลือค่ะเขาจะเอาไปทำกับข้าวหรือว่าเอาไปทำสารพัดประโยชน์ก็ได้เช่นเอาไป แช่เท้าหรือว่าเอาไปลดรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าเอาไปผสมกับน้ำอุ่น ลดอาการเหงือกอักเสบแล้วก็ลดอาการปวดฟันได้ค่ะ
สรรพคุณของเกลือนี้สุดยอดครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับเขาเรียกว่ามันจะคล้ายๆกับ ไวน์ที่มันหมักบ่ม นานๆนะครับอยู่ใต้พิภพพื้นพิภพนี้นะครับคล้ายๆกับน้ำไวน์คือน้ำไวน์ที่นี่น้ำใต้พิภพที่นี่ มันมีรสชาติที่ดีนะครับรสชาติดีมากเลยเกลือที่กินเข้าไปกับ กลมกล่อมบอเข้มโดดนะครับไม่โดดเลยแต่ตัวนี้จะออกหอม หอมต้องชิมต้องชิมต้องมาเที่ยวดูนะฮะที่ อำเภอบ่อเกลือเนาะ
ค่ะ
อำเภอบ่อเกลือนะครับข้ามภูดอยภูค่ามา1715ส่วนความสูงนะครับกว่าจะมาฮอดนี้มากสวยงามมากๆเลยนะครับพอมาถึงแล้วก็ชื่นใจเนาะอากาศดีด้วยฝากร้านหน่อยอ่ะร้านอะไร
ร้านป้าก้อนค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
อยู่ตรงนี้นี่มีน้ำตกนี่นี่นี่มีน้ำตกนี่มีน้ำตก
ใช่ค่ะ
ร้านป้าก้อนเด้อพี่น้องที่น้องบ้านเฮาผู้ใดสิมาเที่ยวกับมาหาได้ร้านป้าก้อนน้องชื่ออะไรนะ
ส้มค่ะ
น้องส้มนะครับเจอน้องส้มที่ร้านนี้เด้อผมก็อุดหนุนไปหนึ่งอันนะครับอุดหนุนไปหนึ่งอัน เอาไปใส่
เอาไปปรุง
เอาไปปรุงอาหารก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมต้องออกจากตรงนี้ ไป เขาเรียกว่าอะไรสปันกี่กิโลนะสปันเนี่ย
8 กิโลค่ะ
8 กิโลเนาะโอเคเดี๋ยวไปสปันต่อนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนไปผมเจออันนี้อย่างกันนี่
ไข่ต้มน้ำเกลือนะครับ
อ๋อไข่ต้มน้ำเกลือมันเค็มไหม
จะไม่เค็มค่ะรสชาติจะคล้ายไข่ต้ม
อ๋อรสชาติคล้ายไข่ต้ม โอเค
จะอร่อยกว่าไข่ต้ม
จะอร่อยกับไข่ต้มเนาะ
ครับผม
โอเคครับอู้นี่ครับสองอันเลย
หากินยากนะครับไม่มาบ่อเกลือไม่ได้กิน
ต้องมาต้มบ่อเกลือเท่านั้นเนาะ
ต้องใช้น้ำเกลือสดต้ม
โอ้น้ำเกลือสดต้มเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าหวานคือหยังเนี่ย โอเคครับ